สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกทุกท่านขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ วันนี้เราจะมาต้มใบมะรุมนะครับต้มยอดมะรุม จิ้มกับน้ำพริกป่นปลากระป๋องนะครับเพื่อนๆครับ ประโยชน์ของมะรุมก็มีมากมายเลยนะครับเพื่อนๆมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี มีแคลเซียมสูง และ ธาตุเหล็ก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรา ช่วยลดความดันโลหิตสูง ลดน้ำตาล ช่วยรักษาโรคเบาหวานอีกเยอะแยะนะครับเพื่อนๆประโยชน์ของมะรุมนั้นมีมากมายกว่าที่เราคิดนะครับ เอาเรานำมาเด็ดเอาแต่ยอดๆครับเพื่อนๆ แต่ใบเราสามารถนำไปต้มเป็นน้ำชาซดน้ำได้นะครับเพื่อนๆครับ
Okay.
หรือจะตากแห้งก็ได้นะครับ หรือจะ ต้มแบบสดๆอย่างนี้แล้วก็เอาไปดื่มเป็นน้ำชาได้ครับเพื่อนๆครับ ดื่มเยอะก็เป็นยาระบายครับ อันนี้เรา เพิ่งไปเก็บมาจากหลังบ้านนะครับเพื่อนๆ มาเด็ดเอาแต่ยอดๆก่อนไอ้ใบที่เหลือเราก็จะไว้ไปต้มเป็นน้ำชาครับ เป็นพืชที่โตเร็วมากครับเพื่อนๆมะรุมครับ ได้กิน ยอดกินดอกทั้งปีครับ ยิ่งตัดบ่อยยิ่งแตกกิ่งไวครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราไม่อยากให้โตมากอะอยากได้ประมาณสักท่วมหัวสักสองเมตร กว่าๆอย่างนี้เราก็ตัด กินเรื่อยๆครับเก็บกินยอดเรื่อยๆให้มันแตกเขาก็จะแตกออกเรื่อยๆครับ
Wow.
อ่าได้มารุมแล้วเรามา ข้างน้ำให้เดือดครับ น้ำเดือดพอได้ประมาณ ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเท่ากับไข่ปลาเราก็เอาเลยครับลงลวกไปเลยครับ ไม่ต้องให้เปื่อยนะครับ ลวกเอานะครับเพื่อนๆ ถ้าเปื่อยมันจะ ไม่อร่อยครับหรือแล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆแต่เราเอาแค่พอลวกๆนะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าพีกดกดลงสักหน่อยครับ น้ำร้อนจะได้ท่วม เมนูง่ายๆบ้านๆเรานี่แหละครับ มีผักอะไรแล้วก็กินไปตามฤดูกาลครับเพื่อนๆ อ่าพอได้ที่แล้วเราก็ ใส่จานเลยครับ น้ำนี่สามารถเอาไปซดเป็นน้ำชาได้นะครับเพื่อนๆครับ ซดอุ่นๆ เป็นน้ำชาได้ครับ อ่าเราก็มี ปลากระป๋องครับปลากระป๋อง มีผักกระถิน มาเปิดเลยครับปลากระป๋อง กินกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับ กินเมื่อไรก็อร่อยทุกเที่ยวแล้วครับอ้าวมาเทเลยครับปลากระป๋อง เสร็จแล้วเราก็นำพริกป่นครับนี่พริกป่นใส่ลงไปเลยครับ พริกป่นปลากระป๋องครับ <laughs> สูตรง่ายๆบ้านๆเราเนี่ยแหละครับ อ่าโรยพริกจินดาไปหน่อยนึงตามไปด้วย กระเทียมสดช่วยลดคอเลสเตอรอลครับเพื่อนๆครับ โรยใบมะกรูดเพิ่มความหอมไปหน่อยครับเพื่อนๆเหยาะน้ำปลาสักนิดนึงครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับเพื่อนๆขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับนี่ใบมะรุมลวกแล้วก็มี กระถินสดๆครับแล้วก็มีพริกป่นปลากระป๋อง ข้าวสวยท่านจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับเพื่อนๆแซ่บๆ